มาครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีสูตรเด็ดจะมาฝากนะครับ สำหรับใครที่ชอบตกปลาและยังไม่มีสูตรเด็ด มาลองสูตรนี้ดูนะครับ สูตรนี้ใช้ม้ามหมูผสมกับไข่และน้ำกะทิเพียงเท่านั้น สูตรนี้ใช้ได้กับทั้งปลากด ปลาดุก ปลาช่อน ปลาสวายได้เลยนะ วิธีทำก็ง่ายๆ แค่เอาม้ามหมูซอยให้พอดีกับเบ็ดของเรา และหมักใส่ไข่ สำหรับวันนี้ผมใช้หมู 1 โล และไข่ 2 ฟอง ผมก็ได้ทำการหั่นม้ามหมูให้พอดีเบ็ด แล้วก็มาเริ่มผสมกันเลย ตอกไข่ลงไปและกะทิ 100% นี่เลย ผมใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เทลงไปเลย เกือบหมดกล่องเลยนะครับ เอาเทเลย เท เท เทไปเลย นี่เลย พอเราเทกะทิเสร็จแล้ว ที่เหลือก็ไม่มีอะไรยากแล้ว เราแค่ขยำขยำไปเลย แบบนี้เลยนะครับ ขยำขยำให้เข้ากัน ถ้ามีไข่แดงเราก็ตีให้แตกนะครับ เพราะว่ากลิ่นคาวของไข่จะได้ออกไปตามม้าม และมันจะทำให้ม้ามของเรากลิ่นแรงขึ้นกว่าเดิม นี่เลยครับ เราก็ขยำขยำให้เข้ากันเลย มิวสิกมา แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่เลย เยี่ยม ที่เหลือเราก็แค่ปิดฝาไว้ อย่าลืมนะครับ เวลาปิดฝาอย่าปิดแน่นนะครับ แค่วางไว้เฉยๆก็พอ